คู่ขวัญวันนี้มาเจอกันพอดีเป๊ะเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 40 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat และสำหรับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ครับ
รอเวลาเท่าไหร่38หรือ 39 38นะ
38 38 ใช่
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 40 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายาสถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ และสำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ
มาตรวจอยู่มาตรวจอยู่ <laughs> พอพาไปตรงนั้นแบบเอาวีดลั่นๆเลยนะ แบบรัวๆเลยอะ <laughs> เขาบอกเอาเลิกเอาใช้ก่อนเปิดสถานีอะ 71ออกไปก่อนนะครับ 40 ยังรอเวลาออกอยู่ อีกนิดหนึ่งอะ เราจะได้เวลาออกนะฮะ เดี๋ยวครับ <laughs>